เคารพหลวงพ่อพระครูดอนประชานุกูล เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ พ่อพระครู จำได้แต่หลวงพ่อกิมนี่แหละ พระครูปริยัติ ธรรมาภรณ์ ชื่อกิมนานก็เลย จำแต่หลวงพ่อกิมนี่แหละ พ่อพระครูสิริจันทประเสริฐรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ พระเถรานุเถระทุกรูป ขอน้อมคารวะดวงวิญญาณหลวงพ่อพระครู สุเขตวรธรรม ที่ได้ละสังขาร จากพวกเราไปยังไม่มีวันกลับขอเชิญพรญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วม รำลึกนึกถึงคุณูปการที่หลวงพ่อท่านได้ ทิ้งเป็นมรดกแห่งธรรมให้ลูกให้หลาน การจากไปของพระมหาเถระรูปหนึ่ง ก็ส่งผล ต่อความรู้สึก ต่อญาติโยมชุมชนบ้านเราไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะหลวงพ่อท่านอยู่กับเรานานๆ เป็นร่มโพร่มไทร ของวัดนาน เมื่อท่านจากไป ความรู้สึก ของความอ่อนไหวโดยเฉพาะชุมชนชาวบ้านเราก็อาจจะมีบ้าง แต่อย่างไรก็ตามคณะสงฆ์ก็พยายามที่จะ มาเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ตั้งรักษาการเจ้าวาด เพื่อมาดูแลวัดวาราม เพื่อเป็นเสาหลักของวัดในวันข้างหน้า อย่างไรก็ตามงานวันที่พระราชทานเพลิงศพ ก็ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนคณะสงฆ์ญาติโยมชุมชนชาวบ้านเรา ความร่วมแรงร่วมใจที่แสดงถึงการบูชา สักการะคุณงามความดี ก็เรียกมรดกแห่งธรรมมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือการที่เรารักษาวัดของเราให้มีความแข็งแรงเข้มแข็ง ที่จะช่วยกันดูแลอยู่ด้วย อันที่สองก็คือสังคม ที่หลวงพ่อท่านได้วางไว้หลายส่วน ทางด้านการศึกษาก็ส่งเสริมภิกษุสามเณร ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ทางด้านชุมชนชาวบ้านหลวงพ่อถือว่าเป็นมิตรของชาวบ้าน เป็นครูของลูกศิษย์เป็นมิตรของชาวบ้าน เป็นข้าราชการของพระศาสนาเป็นพระของพระราชา ที่กล่าวในเบื้องต้นว่าหลวงพ่อเป็นครูของศิษย์ก็จะได้เห็นลูกศิษย์ลูกหาที่เติบโต ได้รับการศึกษาได้รับการอบรมบ่มเพาะมาเป็นอย่างดี เป็นมิตรของชาวบ้านด้วยอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสเกื้อกูลกิจกรรมน้อยใหญ่ เป็นข้าราชการของพระศาสนาดำรงตนเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็เป็นข้าราชการของพระศาสนาเป็นพระของพระราชามีสมณศักดิ์ ดังนั้นคุณูปการที่หลวงพ่อได้ทำไว้เราท่านทั้งหลายวันนี้ได้มารำลึกนึกถึงคุณงามความดีมาตั้งจิตตั้งใจทำบุญอุทิศกุศลให้ถวายหลวงพ่อแต่อย่างไรก็ตามภาระงานในวันข้างหน้ายังมีมากมาย ก็ขอเจริญพรญาติโยมได้ช่วยกันประคับประคองแล้วก็จัดงานพระราชทานเพลิงศพในวันข้างหน้าด้วยความพร้อมเพรียงกันแล้วก็รักษาดูแลวัดวารามให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนสืบไปและในนามคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ก็อนุโมทนาขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ ของพระมหาเถระอันมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอกระสังซึ่งเป็นคุ้นเคยญาติสนิทสมิตใกล้ทั้งสองอำเภอนี้ก็ขออนุโมทนาและบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเจตนาอันเป็นต้นทุนแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวงพระของลูกศิษย์ลูกหา จงหลอมรวม เป็นภาวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูสุเขตวรธรรม ให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อไปสู่ภพภูมิใดที่ยังมีความวิตกกังวลที่ยังมีความทุกข์เข้าไปแผ่วพานก็ขอหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อไปสู่สุคติภพมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นบั้นปลายสะท้อนย้อนบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ทั้งคณะสงฆ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ จงเป็นบุญกุศลหนุนนำให้ทุกท่านผู้มีส่วนร่วมในครั้งนี้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจมีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิตเจริญด้วยพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละขอทั้งธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติปัญญาสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ